สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระความรู้ดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แปด ผลไม้ป้องกันภูมิแพ้ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ให้ร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้น โรคภูมิแพ้ มักมาจากภูมิแพ้ภายในบ้านหรือที่ทำงาน เช่นตัวไรฝุ่น แมลงสาบ ขนสัตว์ รังแคสัตว์ และเชื้อรา มักจะมีอาการจามติดติดกันหลายครั้ง คันที่ตา คัดจมูก ซึ่งการรับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จะช่วยป้องกันภูมิแพ้ได้ และนี่คือ แปด ผลไม้ป้องกันภูมิแพ้ ที่ควรรับประทานเป็นประจำค่ะ ทงเทงฝรั่ง มีวิตามินซีสูงมากเลยค่ะ เมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ซึ่งวิตามินซีนั้นจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้ และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สับปะรด อุดมไปด้วยวิตามินซี จึงช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงขึ้น ป้องกันโรคภูมิแพ้ และรักษาหวัดได้เป็นอย่างดี สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ หนึ่งร้อย กรัม จะมีวิตามินซี ห้าสิบแปด มิลลิกรัม จึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ป้องกันหวัดและโรคภูมิแพ้ กีวี กีวี หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามินซีถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิกรัม ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้ อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้น แอปเปิ้ล วิตามินซีจากแอปเปิ้ลช่วยป้องกันโรคหวัด โรคภูมิแพ้ หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน และช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามิน เจ็ดสิบสอง มิลลิกรัม เพียงแค่ทานลิ้นจี่วันละสามผล ก็ช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินซีเพียงพอในแต่ละวัน จึงช่วยเสริมสร้างให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงยิ่งขึ้น ฝรั่ง ฝรั่งสีชมพู หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง สาม เท่า จึงช่วยป้องกันหวัด ภูมิแพ้ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และยังช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน มังคุด เปลือกมังคุดช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรีย และยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการป้องกันโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืดอีกด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ